สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เชื่อว่าหลายท่านที่เห็นภาพแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นึกออกทันทีใช่ไหมล่ะคะว่างานบุญแน่นอนใช่แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม ดิฉันพาท่านผู้ชมมาร่วมบุญกฐินสามัคคีของวัดปานประสิทธารามตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ หรือว่าวัดปีกา วัดเดียวกับที่มีตลาดน้ำที่ผู้คนรู้จักแพร่หลายกันตอนนี้ แล้วก็วัดเดียวที่มีหลวงพ่อปานองค์ใหญ่สูงกว่า 9 เมตรอยู่ด้วยนั่นล่ะค่ะเพราะฉะนั้นกฐินสามัคคีปีนี้เขามีจุดประสงค์หลักร่วมกัน ก็เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จค่ะ ขึ้นชื่อว่างานบุญประเพณีสำคัญอย่างการทอดกฐิน ซึ่งก็มีปีละ1ครั้ง ประชาชนยิ่งให้ความร่วมไม้ร่วมมือค่ะ แล้วเป็นบุญกฐินสามัคคีเพื่อที่จะร่วมบุญใหญ่กับทางวัดปานประสิทธาราม ซึ่งทางด้านของพระครูโสพลสุตาทานเจ้าคณะตำบลคลองด่านเจ้าวาดวัดปานประสิทธารามที่ท่านมีปฏิปทาอยากจะสืบสานคุณูปการของพระเถระอย่างหลวงปู่ปาน ตลอดกับเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่เคียงคู่ประชาชนคนไทยไปยาวนาน ด้วยการสร้างศาลาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ จึงถือว่าเป็นศูนย์รวมบุญของประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งในละแวกใกล้เคียง ไปจนถึงสารทิศทั่วไทยให้หลั่งไหลมาทำบุญมากมายบ้างก็นำกฐินมาร่วม บ้างก็มาขอเป็นเจ้าภาพโรงทาน ขอบอกเขาว่าปีนี้มีมากกว่า 200 ร้าน ทำให้ปีนี้ทุบสถิติโรงทานเดิมของปีที่ผ่านมาไปแล้วค่ะ แล้วทุกท่านที่มาก็เต็มไปด้วยความน่ารัก คือมีต้นบุญร่วมขบวนแห่องค์กฐินอย่างสนุกสนาน ยืนยันด้วยภาพได้เป็นอย่างดีค่ะว่า นี่ล่ะกฐินสามัคคีสมชื่ออย่างจริงแท้แน่นอน ไม่เชื่อลองชมได้เลยค่ะ แห่องค์กฐิน3รอบรอบอุโบสถเหมือนแต่ละท่านยังไม่เหนื่อยกันเลย เสียงเพลงก็คึกคัก ผู้ร่วมแห่ขบวนก็คึกครื้น ทั้งเพลงทั้งคนเลยครื้นเครงไปด้วย ไม่มีใครยอมใคร เป็นสีสันงานบุญใหญ่ จะหาดูได้ปีละหนด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่วัดปานประสิทธาราม สีสันแตกต่างกันไปตามแต่ละปี อย่างเจ้าภาพกฐินปีนี้ดูจากภาพแล้วดิฉันให้ชื่อขบวนกฐินปีนี้ในธีมรักไทยใจเกินร้อยอายุไม่น้อยแต่ไม่ถอยให้งานบุญไปเลยค่ะ ก็ดูแต่ละท่านแล้วอายุเป็นเพียงตัวเลขไปเลยนะคะ คือยังแข็งแรงสดใสไม่มีใครไม่ยักย้ายสายเอว สนุกสนานอย่าบอกใครเลยค่ะท่านผู้ชม พอครบ3รอบ หลายท่านคิดในใจอยากจะแห่ต่อสัก5รอบ เพราะยังคงสนุกสนานอยู่ นานๆมีบุญใหญ่มาร่วมแสดงความสามัคคีแบบนี้ เลยทำให้มีสีสันขึ้นมา แต่พอเริ่มพิธีทางพุทธศาสนา ทุกท่านก็สงบจิตสงบใจ เตรียมกายวาจาใจร่วมประกอบพิธีกันพร้อมเพรียง มีพระครูโสพลสุตาทานเจ้าวาดวัดป่านประสิทธาราม ท่านเป็นประธานสงฆ์ ส่วนประธานทอดกฐินปีนี้ เป็นคุณแม่ชัดเสือหลง คุณประพล คุณดวงรัตน์ คุณวรรณา จิรกิตติยากุล คุณทวี คุณกุหลาบอรุณรัตน์ คุณวันชัย คุณนิตยารัตนเจริญพรชัย พร้อมกับประธานอุปถัมภ์เจ้าภาพร่วม เจ้าภาพรอง หรือจะเป็นพุทธศาสนิกชน คือมาพร้อมเพรียงกัน แน่นศาลา พื้นที่ของศาลาแคบลงทันทีค่ะ โดยพิธีเริ่มด้วยประธานฆราวาสนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ประธานประเคนผ้ากฐินแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์กระทำกฐินกรรม โดยหมู่สงฆ์เห็นพ้องว่าพระมหาสังวาลกิติฐาโน เป็นพระสงฆ์ที่มีคุณสมบัติควรแก่การรับผ้ากฐินในปีนี้ ผู้ร่วมบุญก็ได้กล่าวสาธุไปพร้อมๆกัน ส่วนยอดกฐินสามัคคีปวารณาปัจจัยถวายแด่พระสงฆ์ปีนี้ได้มากกว่า 2,200,000 บาทค่ะทั้งหมดก็จะนำไปสมทบทุนเพื่อก่อสร้างศาลาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จ ซึ่งแว่วมาจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสค่ะว่าใกล้แล้วใกล้จะได้ฉลองศาลาในปี 2565 ที่จะถึง ซึ่งหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็ได้อนุโมทนาบุญต่อผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ที่เดินทางมาร่วมงานทอดกฐินสามัคคี ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันนี้ คณะท่านเจ้าภาพ คือคุณแม่ชัดเสือหลง พร้อมทั้งครอบครัวคุณประพล คุณดวงรัตน์จิรกิติยากุล หรือว่าทิตีเจ๊จุนนะ คุณโยมทวี คุณกุหลาบอรุณรัตน์ รวมทั้งท่านสาธุชนพุทธบริษัท ที่ ได้เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกฐิน ร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งกฐินนั้นเป็นกาลทาน เป็นบุญที่กระทำได้เฉพาะกาล หมายถึง บุญกฐินนั้นสามารถทำได้หลังจากออกพรรษาไปแล้ว1 เดือน ในช่วงที่มีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระภิกษุสงฆ์นั้น ทำผ้ากฐินให้ญาติโยมถวายผ้ากฐินเพื่อผลัดเปลี่ยนจีวรใหม่หลังจากสิ้นฤดูฝนแล้ว เพราะนั้น บุญกฐินจึงถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ญาติโยมท่านสาธุชนก็หมายมั่น จะได้ร่วมกันปีละ1 ครั้งเป็นการหลอมรวม ความสมัครสมานความสามัคคี ในอันที่จะยังงานกฐินนั้นให้สำเร็จสมดังเจตนารมณ์ได้ ซึ่งในปีนี้นั้น ทางคณะท่านเจ้าภาพ โดยคุณประพลคุณดวงรัตน์ก็ได้จัดกองกฐินได้ทำงานบุญกุศลได้ อย่างดีที่สุดนะอย่างสวยงามที่คราค่ำที่เดินทางมาร่วมบุญ ก็นับว่าเป็นความ ปลื้มปิติใจของท่านสาธุชนทุกคนนะรวมทั้งคณะท่านเจ้าภาพก็ปลื้มใจด้วย ที่โยมมาร่วมด้วยช่วยกัน ปัจจัยในการทำบุญที่ร่วมกับทางวัดปานประสิทธาราม จะได้ร่วมกันสร้างอาคารหลวงพ่อปานให้แล้วเสร็จ ซึ่งทางวัดมีเป้าหมายที่จะฉลองอาคารหลวงพ่อปาน รวมทั้งหลวงพ่อปานนั้นในปีพุทธศักราช 2565 นะคืออีกประมาณ2 ปีก็จะทำพิธีฉลอง
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ใครที่มาร่วมทำบุญวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบไปก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นไม่เจ็บและไม่จนสุขภาพกายแข็งแรงอย่ามีโรคมีภัยอายุวันนะผ่องใสอายุมั่นทุกๆคนนะคะ
หลังจากที่เสร็จพิธีสงฆ์แล้ว หลวงพ่อเจ้าอาวาสอนุโมทนาขอบคุณในกุศลเจตนาของพุทธศาสนิกชน ท่านก็ยังเดินลงมาให้กำลังใจมอบวัตถุมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าภาพ ซึ่งร่วมกันออกโรงทานด้วยค่ะ ส่วนท่านใดที่พลาดกฐินสามัคคีของวัดปานประสิทธารามปีนี้ ก็ยังคงสามารถร่วมบุญได้ตลอดเวลา หากจะร่วมเป็นหนึ่งในการสร้างอนุสรณ์ศรัทธาต้องรีบแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสจะมีการฉลองศาลาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ในปี 2565 ติดต่อได้กับวัดโดยตรงนะคะที่เบอร์นี้ 087-613-7716 ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ